สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่บนถนนสาย สามศูนย์สี่ เป็นถนนเชื่อมระหว่าง ภาค E-Saan กับภาคตะวันออก อ่า เป็นถนน ไม่ทราบว่า จะเป็นถนนที่ใช้ในการทำสงครามช่วงสงครามเวียดนามหรือเปล่า เพราะว่ามัน เป็นถนน ที่ เชื่อมระหว่าง สนามบิน นครราชสีมากับสนามบินอู่ตะเภา ในขณะที่ข้างล่างนะฮะ ข้างล่างเขตเมือง อากาศร้อนมาก แต่ข้างบน เนี่ยผมต้องเปิดแอร์ เบอร์หนึ่ง แล้วก็ บนภูเขา อันนี้เขาเรียกว่าเขาปักนะครับ ก็จะมี หมอก ต้องไม่ใช่ว่าหมอกแล้วครับ ถ้าอยู่บนภูเขาอย่างเงี้ยไม่ต้องเรียกว่า เมฆที่มันลอยต่ำแบบ ติด เนี่ยนะฮะ ขาวๆนะ นะฮะ ไม่น่าเชื่อนะครับ บนภูเขา จะอากาศเย็น ผมในความน่าจะประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเอ็ด องศา นี่มันเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไม คนเขาถึงชอบไปอยู่บนภูเขากัน มองเห็น กล้องอาจจะถ่ายไม่เห็นนะครับ มันจะเป็นฝ้าขาวๆ ถนนเสียงดังมากเพราะว่า เขา ทำเอารถมาเกรด ทำให้มันเป็นรอย เพื่อที่คนขับจะได้ไม่หลับมั้ง ถนนสาย สามศูนย์สี่ เป็นถนนที่มีอุบัติเหตุบ่อยครั้ง อุบัติเหตุจะเกิดในช่วงที่ลงจาก ผา <coughs> ช่วงนั้นเขาเรียกว่าผางามนะครับ ผางาม ตรงนั้นจะเป็นน่าจะเป็นตำบลวังขอนแดง ลงไปจากภูเขา มันก็จะมี ทางลงที่ชัน แล้วก็โค้ง ล่าสุดก็เห็นมีอุบัติเหตุ นะครับ อันนี้ ไม่ใช่อุบัติเหตุไหม เอา ไม่ใช่ รถเสียรถลาก นี่ครับรถถ้าเป็นรถโดยสารที่เขาวิ่งประจำเขาก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะเขาจะรู้จังหวะรู้ทาง แต่ถ้าเป็นรถ รถนำเที่ยว รถทัวร์ ก็จะเกิดอุบัติเหตุบ่อย ก็มาถึงตรงนี้ ก็ใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ หล่น <laughs> รถยนต์รถจักรยานยนต์ เพราะว่าที่นี่เส้นนี้เนี่ย รถบรรทุกเยอะ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปของผม